บนยังไงก็ไม่สำเร็จ แม่ก็เลยต้องไปขอเด็กมาเลี้ยงอีกคนนึงนะจ๊ะ
น้องสาวผมไหมครับที่มีชื่อว่าลูกอม แม่นี่พูดเก่งนะครับ พูด น่ารักจริงๆแม่
เอ๊ะจ่ายอดเอ๊ะถ้ามีลูกยากนี่ในอนาคตแกคงจะมีทายาทสืบตระกูลนี่คงยากนะ
จ่าเท่ง
อะไรมึงคิดตกอะไร
ไม่เอาสิร่างกายของยอดเนี่ยแข็งแรงนะครับผมดุจหินผายอดเนี่ยมีน้ำยาอยู่แล้ว
มันไม่เกี่ยวกับแข็งแรงไม่เกี่ยวน้ำยาหรอกเฮ้ยมันเกี่ยวกับพันธุกรรมหรือเวรกรรม
จ่าเท่งพูดถูก
ก็ไม่เป็นไรนี่ ถ้าไม่มีลูกก็อยู่กันสองคนก็มีความสุขดีเนาะหรือไม่ก็ไปขอลูกคนอื่นเข้ามาเลี้ยงก็ได้จริงไหมจ้าหนู
จะ จริงค่ะ
ไอ้จาโน แกมีอะไรกระซิบไหม
เฮ้ย ไอ้จ่ายศเริ่มมีแผลแล้ววะ งานนี้เสร็จแกแน่
ยุ่งยาก
น่ารักนะคนนี้
เป็นขนุงขหนิงหนิงดิ
แม่พี่อุตส่าห์มาดูตัวน้องเอ๋แบบเนี้ยแล้วทำไมอะครับ ถึงกลับมาเลิกกันง่ายๆเลยเหรอครับน้องเอ๋เพราะอะไรอะ
ดึงมือกลับน้องเอ๋
โอ้ย
จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง